อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตอายุประมาณ3เดือนครับรากรอบตัวหัวรอบด้านครับนี่ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับขนาดมาแล้วครับอวบอ้วนดกด้วยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าดูแลอย่างไรครับปีนี้
ผมมนัสศรีพันธ์ครับ อยู่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ
ตรงนี้ของหมดกี่ไร่ของพี่
120 ไร่ครับ
120ไร่แปลงนี้ทำยากง่ายยังไงครับ
ครับ ทำยากมากครับขึ้นมาแรกๆใบเหลืองครับ
นะครับเป็นแบบนี้ทุกปีไหม
ทุกปีครับ
แล้วผลผลิตที่ผ่านมาได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ5 ตันครับ
ประมาณ5ตัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ ต้นทุนอะไรก็
ต้นทุนสูงครับ
ต้นทุนสูงเนาะ
สูงกว่าครับ
ปีนี้ครับอายุมันกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนครับ
3เดือนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับนี่นะครับดูใบมันแผลบเลยครับนะฮะใบเขียวสวยเลยครับนี่ฮะ
ครับ
นี่ครับนะฮะแล้วก็หัวรากนี่ครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีมากดีเพราะอะไรครับ
ครับ 4T ครับ
นี่เอาโฟทีมาฉีดนอกจากโฟทีเอาอะไรมาฉีดอีก
ครับผม แบ็คครับ ตัวแบ็คครับ
นี่ครับ นี่คู่กันเลยใช่ไหม
ครับ ฉีดคู่กัน
นะครับอ๋อนะครับฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
ประมาณ3ครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะครับ ใบจะเขียว ใหญ่ ใบใหญ่เขียวครับ
นะครับการเจริญโตแบบถือว่า
การเจริญเติบโตเร็วครับ เร็วกว่าไม่ฉีด
นะครับ แล้วที่มันเหลืองๆทีแรกๆหายไหม
หาย ครับ หาย
ครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
ถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่ดีเชื่อไหม
ไม่เชื่อแล้วครับ
เพราะเราใช้เองเนาะ
ครับ
สุดท้ายเลยครับพี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ 4T กับแบล็คของเราเนี่ยที่เอามาใช้ในไร่มันคิดว่าถูกแพงยังไงครับ
ถูกครับ ถูกกว่า ใช้เคมี เยอะครับ
เพราะว่าเราเป็นคนใช้เองเนาะ
ครับ
แต่
ซองเดียวใช้ได้20 ไร่ครับ ฉีดได้20 ไร่
ซองเดียวก็ใช้ได้เยอะ
ครับ
แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้ามีฝนตกก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
บำรุงนะครับ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงครับ
น่าจะน้อยลงครับ
นะครับนะก็คือเป็นการลดต้นทุนไปด้วย
ครับ ครับ
เอาละครับขอบคุณพี่ณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของมันสำปะหลังอายุ3เดือนที่มีการฉีดพ่นบำรุง 4T แล้วก็แบ็คเข้าไปนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ